หายใจเข้าออกลึกๆ3ครั้ง พูดตามในใจหรือเปล่งเสียงออกมาก็ได้ ฉันกำลังเปิดสนามพลังใหม่ในวันนี้ สนามพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ฉันกำลังเปิดสนามพลังใหม่ในวันนี้ สนามพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ฉันกำลังเปิดสนามพลังใหม่ในวันนี้ สนามพลังงานที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา อยู่กับลมหายใจเข้าออก รับรู้ถึงร่างกาย นำความสนใจ ไล่ขึ้นจากปลายเท้า รับรู้ถึงปลายเท้า น่อง หัวเข่า ต้นขา สะโพก ท้องน้อย ไล่ขึ้นมากลางอก ลำคอ ขมับระหว่างคิ้ว ไล่ขึ้นมาถึงจุดกึ่งกลางศีรษะ พูดตามในใจหรือเปล่งเสียงออกมาก็ได้ ปัจจุบันคือนาทีที่ทรงพลังที่สุด ไหลแรงที่สุด ฉันอยู่ตรงนี้ เปิดรับเต็มที่ รับรู้ถึงร่างกายของคุณ คุณกำลังนั่งอยู่ที่ไหน นั่งอยู่บนเตียง บนเก้าอี้ บนพื้น รับรู้ร่างกายที่สัมผัส ที่คุณนั่งอยู่ ต่อไป จะเป็นการตั้งคลื่นพลังงานที่ต้องการใช้ทั้งวันด้วยคำหนึ่งคำ เช่น มั่งคั่ง เปิดรับ ไว้ใจ มีอยู่แล้ว เลือกคลื่นพลังงานผ่านคำที่ต้องการมาหนึ่งคำ พูดซ้ำในใจ ตัวอย่างเช่นเลือกคำว่ามั่งคั่ง พูดซ้ำในใจ10 ครั้ง วันนี้ฉันอยู่ในพลังงานของความมั่งคั่ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น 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 เห็นภาพตัวคุณได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว รู้สึกถึงความสุข ความสบาย ความอิ่มใจ ยิ้มกับตัวเองน้อยๆ บอกกับตัวเองว่า นี่คือพลังงานที่ฉันส่งออกไปทั้งวัน จินตนาการว่าตอนนี้คลื่นพลังงานของคุณแผ่ออกจากตัวคุณเหมือนกับมีออร่า แผ่ออกไปรอบๆตัวคุณ แผ่ออกไปนอกห้อง ออกไปนอกบ้าน ออกไปสู่อากาศรอบๆ และพูดตามในใจ ใครที่คลื่นตรงกับฉัน จะสัมผัสพลังงานนี้ แล้วเดินทางเข้ามา ติดต่อเข้ามาเอง การขอบคุณ ขอบคุณสิ่งดีๆที่กำลังเข้ามามากมาย ขอบคุณสำหรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังเข้ามา ขอบคุณสำหรับคนดีๆที่กำลังเข้ามา ขอบคุณสำหรับเงินก้อนใหญ่ที่กำลังเข้ามา ขอบคุณสำหรับลูกค้าดีๆที่กำลังเข้ามา ให้คุณรู้สึกเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่คุณต้องการได้เกิดขึ้นแล้วในขณะนี้ ค่อยๆลืมตาขึ้น สัมผัสได้ถึงพลัง เปล่งเสียงพูดตามอย่างมีพลัง วันนี้สนามพลังของฉันเปิดแล้ว ฉันจะไม่วิ่ง เพราะพลังของฉันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเอง ฉันจะไม่บีบตัวเอง เพราะจักรวาลกำลังวิ่งเข้ามาหาฉันแล้ว ตอนนี้คุณพร้อมสำหรับวันนี้แล้ว